สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้มาตามพ่อสัปเหร่อครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ใครรอบ้าง พ่อสัปเหร่อ 0ครับผมเนาะ แขนเป็นแขนมาหันพี่น้อง ได้กลับหัวกันบ่เนาะ 509 905 ออก 06 พอ เป็นไง ใครได้โชคได้หมานกันบ้างครับผมเนาะ สำหรับพ่อสัปเหร่อครับ กลับหัวเอาติ
เนี่ย
โอ้ เนาะ ได้กลับหัวกันบ่พี่น้อง ได้โชคได้หมานนำคุณพ่อบ่ งวดที่ผ่านมา เนาะ พ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ ไปพ้อหมู่อยู่ ให้ไปนั่ง โอ้ย นั่นพ่อ ผมบอกแล้ว
ฮะ
เอ้า หัวใจขึ้นพ่อ ให้นั่งทำสมาธิชั่วโมงหนึ่ง ผมบอกว่ามันเป็น 60 นาทีบ่ 60 นาทีบ่
เป็นชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เออ เจาะจงว่าชั่วโมงหนึ่ง
เออ
เอ้า ให้นั่งพิง
พิงกกไม้ พิงกกโพธิ์ชั่วโมงหนึ่งน่ะ
เออ
มัน 60 วินาที
เออ 60 นาทีนี่ โอ้ย ผมว่าแล้ว มันสิบ่แม่น 60 บ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกว่า 60 1 ชั่วโมงเนาะ เพิ่นบ่ได้ว่า 60 หรอก เพิ่นว่า 1 ชั่วโมง ให้นั่งพิงต้นโพธิ์นั่น 1 ชั่วโมง
เพิ่นย้ำสองเที่ยสามเที่ย
เออ ต้องจำเป็นหยังต้อง 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีพี่น้อง ป๊าด เพิ่นก็ให้บัดนั้นตัว เนาะ
เออ
1 ชั่วโมง เพิ่นว่าต้อง 1 ชั่วโมงเท่านั้น เพิ่นว่าน่ะ พี่น้อง งวดที่ผ่านมา โอ้ ก็ถือว่าป๊าดตัว ก็ให้ปานนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ ถือว่ามันเข้าอยู่
เพิ่นว่าให้นั่งสมาธิ นั่งหลังพิงต้นโพธิ์นั่น 1 ชั่วโมง จั่งมืนตา แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ โอ้
เพิ่นก็ว่าแบบนั้นล่ะ
เออ
บัดนี้จะมืนตาขึ้นมา เพิ่นว่าจั่งซี้ ครบชั่วโมงหนึ่งแล้วเพิ่นก็เลยให้มืนตาขึ้น
เออ คือให้นั่งยันชั่วโมงหนึ่งเลยแม่นบ่
เออ ชั่วโมงหนึ่งเลย
โอ้ ว้า ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็ มันก็ 60 นาทีเนาะพ่อเนาะ
เออ
ป๊าด ตัวก็ให้ปานนั้นตัว ช่วงให้ต่องวดนะพี่น้อง เนาะ แต่ว่าก็มาให้เลขแท้ๆ แดงจึ่งขึ่งอยู่หั่นก็คือ 950
950
เอา ตัดก็คือสิได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่า โอ้ ปริศนาเพิ่นให้ชั่วโมงหนึ่ง จำเป็นหยังต้องชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เพิ่นให้ชั่วโมงหนึ่ง
เออ น่าคิดอยู่เนาะพ่อเนาะ โอ้ย มันแต่ว่าแอดมินได้เว้าอยู่ เอ้า ชั่วโมงหนึ่งมันไม่ใช่ว่า 60 นาทีบ่ ก็ได้เว้ากันอยู่ เป็นจังไดงวดนี้พ่อ เป็นจังไดงวดนี้ เป็นจังได
ตามที่จริงมันก็เพิ่นผู้สวนยางนั่นล่ะ
ฮะ
สวนยางนั่น
ผู้หัวขาดน่ะ
เออ ผู้หัวขาดนั่นน่ะ
คือเก่าบ่ งวดนี้ก็ได้
ก็หัวติดมาอยู่บัดนี้
เออ มาบาดนี้คือ
เออ มาอยู่
มีหัวแล้ว
แต่นุ่งขาวคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นเอาชุดขาวมาคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาว่าจั่งสิไปเซาฮ่มก็เซาโดนๆ เด้อว่าซั่น
เอา
เอ้า คือเซาโดนแท้ว่าซั่น มันจั่งเย็น เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ คันสิไปพักผ่อนอยู่หั่น
เออ พักผ่อนก็พักโดนๆ ว่าซั่น
เออ
มันจั่งเย็นว่าซั่น เพิ่นว่านะ เอา มันสิเป็นจั่งใดคือพักโดนแท้ว่าซั่น
เออ มันเป็นจั่งใด
เออ เอา คือเอาโลด พักเย็นๆ น่ะ มันเป็นจั่งใดว่าซั่น
เอา ระบุบ่พ่อ ระบุบ่
ก็เพิ่นว่าทันระบุอยู่
เอา ว่าหั่นให้ชั่วโมงหนึ่ง
เออ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
ฮะ
คันพักเย็นๆ มันก็สิมีตัวว่าซั่น มันสิมีมาอยู่ดอกว่าซั่น มาจั่งใดดอกว่า มาก็มาต่ำต่ำนี่ว่าซั่น
ฮะ
มาก็มา มาหาหั่นละว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา ยังล่ะพ่อ
เออ เพิ่นว่าละมาหา หาหยังเดียวซั่น มาต่ำแต่นี่แล้วว่าซั่น 52 ว่าซั่น
เอา
เลข 2 ติดมาอยู่เด้อว่าซั่น
โอ้
มันก็สิ 52 เพิ่นก็สิว่ามาต่ำ เพิ่นก็สิว่าเป็นล่างตัว จั่งใดบุ
โอ้ มันมาต่ำเด้อติ
เออ มาต่ำเด้อว่าซั่น หามาแล้วว่าซั่น หมอนั่นละมานะ หมอสวนยางนั่นละ
อ๋อ
แก้ไหมหลวง แก้ไหมว่าซั่น แก้ว่าน่ะ บ่เสียใจแล้วเนาะ ว่า โอ้ย ก็จำเป็นแล้วว่าซั่นน่ะ แนวเขาหมุนอยู่บางกอก เฮาซื้ออยู่ประเทศไทยเนาะว่าซั่น
อ๋อ ผู้ใดกลับหัวกลับหางก็อาจจะได้อยู่เด้เนาะ
อาจจะได้อยู่
กับปริศนาว่า
เออ
ให้นั่งพัก 1 ชั่วโมงนี่นะเนาะ
เออ มันเข้าอยู่ดอกเลขนะ เข้าของเพิ่นอยู่
ครับ
แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่ แล้วแกก็ว่าซั่นล่ะ แกว่ามาแล้วก็เลยว่า เออ ก็สิเสียใจซะก่อนงวดนี้ว่าซั่น เลขสามตัวน่ะก็คือเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ถาม โอ้ย อย่าฟ้าวออกเถอะเว้ย ว่าซั่น
โอ้ย
มันบ่ทันคัก ว่าซั่น
โอ้
ให้เฮาเบิ่งคักๆ ก่อน ว่าซั่น ย่านมันพลาดคืองวดนี้โลด แต่ว่างวดนี้ก็บ่พลาดดอก ถ้าจับเอาเป็น แกก็ว่าอยู่
มันสับหัวกันเนาะ
เออ สับหัวกันอยู่ แกว่านะ
ยังก็เพิ่นสิด่าตัวก็บอกว่าให้อันเอาชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง
พักอยู่หั่นก็ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เฮาก็บอกแล้วตัวว่าซั่น
จ้า
มันก็เข้าปานนั้นตัวเลขนี่ แล้วจะสิเฮ็ดเป็นบ่ แกว่าจั่งซี้
ครับผม
แต่เลขที่แกให้ 52
มันอยู่ต่ำ
อย่าอยู่ต่ำ มันสิเป็นล่าง มันเป็นบนเท่านั้นละ
ก็ไม่รู้ละพี่น้องเนาะ
เมื่อรู้ว่างนี่นะ
ไม่รู้ เพราะว่า
แกให้จังซั่นมา
เพิ่นให้จังซั่นมา
เออ
ใจเย็นๆ ว่าติพ่อเพิ่นว่า
เออ ใจเย็นๆ ว่าซั่น ให้มาแล้ว 52
โอ้
แต่ว่ามันอยู่ต่ำแท้นี่แหละว่าซั่น แกว่านะ
โอ้ 52 นี่เต้
เออ อยู่ต่ำแท้นี่ว่าซั่น แล้วก็แกห้วย มันสิบ่ขึ้นเป็น 53 บ่ โอ้ย บ่มีหรอกว่าซั่น
โอ้
สามก็เก็บขึ้นหมดแล้วล่ะว่าซั่น
โอ้ สามงวดนี่เขาเจ้าเอาคืนมาแล้ว
เออ เอาคืนหมดแล้วว่าซั่น แกว่านะ
โอ้ อ่ะ โอ้ ก็คือ ประมาณว่าเพิ่นมาให้ก็คือให้ไว้ก็คือสองตัว
สองตัว 52 จุ่ม
โอ้
ๆ เป็นเลขล่าง
ให้นั่งเซาเมื่อยใจเย็นๆ ซะก่อนเถอะ
ใจเย็นๆ ก่อนว่าซั่น
คันอยากมาเซาฮ่มติเพิ่นว่า
อยากเซาฮ่มก็เซาใจเย็นๆ ว่าซั่น มันจังเย็นว่าซั่น
มันจังเย็นติ
เออ
โอ้ แต่ว่าให้เซาฮ่มโดนปานใดบ่บอกงวดนี่
บ่บอก บ่บอก
สิว่าครึ่งชั่วโมงก็บ่แม่น
บ่แม่น
ใจเย็นๆ
ใจเย็น
โอ้ ใจร่มๆ พี่น้องเนาะ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่จังมาเอาใหม่ว่าซั่น
โอ้ เพิ่น
ให้เฮาคิดก่อนนะ เฮาไปหาก่อนว่าซั่น
เออ
แกว่าซั่น อันนั้นมันก็มาออกมื้อวานนี่เนาะ
ออกว่ามื้อก่อนนี่
เออ แกก็บ่ทันได้ไป แต่ปู่โพก็บ่ทันได้เข้ามาอยู่
ปู่โพหลังจากมื้อนั้นบ่ทันได้มา
บ่ทันมาอยู่ มาก็สิพุ้นละช่วงวันที่พุ้นละ เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งก่อน
เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อน
ไปพิจารณาเบิ่งซะก่อน
โอ้ ก็คือสามตัวรอเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวกดรอไว้เลยเนาะ แต่ว่าสองตัวเพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว คือ 52
ตัวเดียวโพดๆ เลย
ตัวเดียวโพดๆ เลย
โอ้ สิกลับบ่กลับแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
แต่ว่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เห็นคลิปนี้แล้วฟ้าวไปหาเลย เพราะว่าเพิ่นมันมาต่ำ อาจจะเป็นสองตัวล่างมาพอเนาะ
เท่านั้นแหละ
เอา มิฉะนั้นก็จะเขียนแค่สองตัวไว้พี่น้อง สิกลับบ่กลับก็พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เท่านั้นตัว
เอาพอ ตัวน้อยจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อรอสามตัว เลขพ่อเพิ่นบ่หลายเด้อพี่น้อง เลขน้อยๆ เลขน้อยๆ พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเอาเนาะ เอาไปเพิ่นว่าสองตัวแข็งๆ ใจเย็นๆ ว่าติพ่อ
ใจเย็นๆ นะเพิ่นว่า
เอาสองตัวไปซะก่อน เอาล่างเนาะ ส่วนมากน่าจะมาล่างเนาะพ่อเนาะ
มาล่าง
มา เพราะว่าสามตัวรอซะก่อน เอา ใครเห็นไหมพี่น้องเนาะ ที่แน่ๆ 52 ครับผมเนาะ 52 พี่น้อง เห็นกันไหม เพิ่นเน้นล่างมาพร้อมพี่น้องเด้อ เอา ฝากต้อนเอฟซีครับผม สำหรับชุดต่องวดของพ่อสัปเหร่อครับ เนาะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันพี่น้อง เห็นกันไหม เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ โชคๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางพ่อสัปเหร่อครับ